LISHI เอ็ม ไอ ที แปด ดูซิว่า สาม นาทีเนี่ย ผมจะเปิดมันได้ไหม เป็นมิซูไททันรุ่นเก่านะครับ
ของขลังของขลัง รถรถตู้รถตู้ตู้ทึบด้วย
สนใจไหมครับ ตู้ทึบขนส่งตลอดนะครับ
นี่
ไปทุกที่ที่มีถนน
อื้อหือ เขี่ยวกุญแจอยู่แต่พูดเรื่องขนส่งเดี๋ยวปั๊บ ทำหลายอย่างเลย
เหมือนกันสวมหมวกหลายใบ
อืม พูดเหมือนใครเลย
เหมือนใครสักคน
เนี่ยเดี๋ยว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 นึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนึงยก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 หน่อยยกหน่อยยกอ่าโอเค
นะฮะ เปิดได้แล้ว
ทำไมเร็วจังเลยอ่ะ หนึ่งนาทีไม่ถึงเลยมั้ง เก่งไหม
แสดงว่าผมผ่าน
แสดงว่าอาจารย์สอนดี
สามนาทีนี้
ถามที่ผ่าน
โอเคครับ เปิดได้แล้วนะครับ